สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองครับวันนี้นะครับจะมาอธิบายถึงอีเวนต์หนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใน ROO นั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
หนึ่งในอีเวนต์นะครับที่จะมีมาเรื่อยๆนะครับตามเปอร์เซ็นต์ของการตี boss ของคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับนั่นก็คืออีเวนต์ของการตี boss MVP ของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายเรื่องนี้ไปนะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมตัวได้ทันนั่นเองนะครับผมจะมีเจ้าหลอดนี้อยู่เนาะเพื่อนๆลองสังเกตเข้ามาดูในหน้า mvp นะบางเซิร์ฟอาจจะเต็มแล้วบางเซิร์ฟอาจจะยังไม่เต็มนะครับพอหลอดตรงนี้เต็มเนี่ยคือหลอดตรงนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีการตี boss ที่เยอะมากน้อยแค่ไหนถี่มากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับผม พอหลอดตรงนี้เต็มปุ๊บเนี่ย มันจะสุ่ม boss ขึ้นมา1ตัวนะครับแล้วก็เป็น boss พิเศษที่จะเกิดในวันถัดไปนั่นเองนะครับอย่างของผมเนี่ยเซิร์ฟพอนเทล่า1เนี่ยวันนี้นะครับวันที่2มิถุนาเนี่ยก็คือหลอดเต็ม 100% นะครับในวันที่3มิถุนาก็คือวันต่อไปเนี่ยเวลา 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะปรากฏเจ้าตัว Mistress ที่ map Western Morlock หรือว่า map ที่เราหักไม้กันนั่นเองนะฮะซึ่งในเกมเนี่ยเขาก็จะมีการส่งจดหมายมาให้แบบนี้นะครับผมว่าแบบเฮ้ยเนี่ยตอนเนี้ยมันเต็มหลอดละนะครับ 3 ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้มาเจอกันที่ Western Morlock จะมี Mistress ออกมาให้เราตีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะครับเข้ามาหน้าเดิมนะครับ Mistress ตัวนี้นะ ให้ทุกคนไปตีนะครับผมให้ทุกคนไปตีนะพยายามใครที่ดูคลิปนี้ไปตีให้ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่คุณเข้าไปตีเนี่ยครับคือตัวเนี้ยมันจะไม่ได้มีการแข่งขันหรือจัดอันดับแต่อย่างใดเนาะคือแค่คุณเข้าร่วมก็พอไม่ว่าสุลต่านหรือว่าจะสายฟรีเนี่ยแค่คุณเข้าร่วมเนี่ยคุณก็จะได้รับรางวัลเข้าร่วมนะรางวัลเข้าร่วมเนี่ยมันไม่ใช่รางวัลเข้าร่วมแบบของ Mistress นะคือมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นของรางวัลอื่นๆที่มีโอกาสได้อย่างเช่นแบบพวกสมุดการ์ดอัลบั้มเพชรเอยตั๋วกาชาเอยอะไรแบบนี้นะอันนี้ที่ผมเล่าเนี่ยคือผมเคยเล่นที่เซิร์ฟไต้หวันมานะครับผมก็จะมีรางวัลต่างๆเนี่ยขอแค่คุณเข้าร่วมนะไปที่ map สายมอนะครับผมพรุ่งนี้ทีนี้เนี่ยพอเจ้า boss ตัวนี้ตายเสร็จปุ๊บเนี่ย 3 ทุ่มครึ่งเราตีกันไปสมมติตีไป5นาทีแล้วตายเนี่ย ในเที่ยงคืนที่จะถึงเนี่ยสมมุติว่า 3 ทุ่มครึ่งตายใช่ไหมแล้วก็เที่ยงคืนปุ๊บเนี่ย มันจะเอาการ์ด boss มิสเทสเนี่ยลงในประมูลนะครับผมตัว game นะเขาจะเอาการ์ด boss ที่เป็นตัว boss โลกเนี่ยเอาลงประมูลนะครับผมในหน้าตรงนี้นะ Event Auction นั่นเองนะครับแล้วก็ให้คนในเซิร์ฟเนี่ยแข่งกันประมูลประมูลประมูลนะ ใครที่แบบว่ามีกำลังในการซื้อนะครับผมคุณก็ประมูลไปประมูลไปประมูลไปเรื่อยๆนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยประมูลจบราคาที่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเอาราคานั้นเนี่ยมาหารให้กับคนทั้งเซิร์ฟเวอร์ที่ไปเข้าร่วมตี boss แล้วก็แจกเป็นเพชรนั่นเอง แจกเป็นเพชรให้กับคนทั้งเซิร์ฟเวอร์เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือซะว่า game แจกของแล้วกันถือซะว่า game แจกของเราไปเข้าร่วมเราได้รางวัลเข้าร่วมแล้วเรายังได้รางวัลจากการประมูลอีกนะครับก็คือจะได้รางวัล2อย่างนี้นะครับในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้มีภาพให้ดูเนาะว่าเฮ้ยไปตีอะไรยังไงแต่ว่าเท่าที่ฟังเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะพอทราบแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้หลอดเต็มละ วันต่อไป 3 ทุ่มครึ่งไปที่ map หักไม้แล้วก็ไปตีไปเข้าร่วมเสร็จแล้วก็รอเขา bid ประมูลประมูลกันเสร็จแล้วเราก็รอรับของแค่นั้นเองนะครับเท่านี้ทุกคนก็จะได้ของรางวัลกันไปแบบฟรีๆเลยถือซะว่า game แจกนะครับทุกคนโอเคเนาะเท่านี้ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับผมว่าเจ้าระบบนี้คืออะไรแล้วมันก็จะมีมาเรื่อยๆด้วยนะสมมุติว่าวันพรุ่งนี้จบมิสเทสปุ๊บหลอดมันก็จะเริ่มศูนย์ใหม่แล้วก็ run ไปใหม่แล้วก็สุ่มกันอีกทีนึงว่าเฮ้ยรอบหน้าเนี่ยพร1จะเป็น boss อะไรพร4จะเป็น boss อะไรแบบนี้ครับมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะก็เท่าที่ดูเนี่ยใช้เวลาประมาณเดือนนึงเลยเนาะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งหลอดก็จะเต็มก็จะมีการ์ด boss MVP มาลงเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับผมโอเคเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันแล้วนะครับผมในส่วนนี้นะถ้าเกิดว่าใครยังติดอะไรตรงไหนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ถามกันได้นะครับผมหรือว่าจะเข้ามาถามกันใน stream ก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะถามในเพจก็ได้นะครับผมแต่สุดท้ายนี้เนี่ยยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำข่าวสารเกี่ยวกับ roo หรือว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับ roo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ